สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ เฟลิกซ์ครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำเมนูนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยทุกคนน่ากินไหม เนาะวันนี้ตอนที่เพลถ่ายคลิปนะคะ เป็นวันฮาโลวีนพอดีเลยค่ะทุกคน พวกเราก็เลยหยิบหนังสือเอ่อเล่มนี้มานะคะ เป็นหนังสือเมนูอาหารของจากหนัง Wednesday นะทุกคน มันก็แบบพยายามให้มันเข้ากับธีมวันฮาโลวีนเนาะทุกคน ยุ่งแค่ไหนก็ยังแบบว่ารักษาความธีมไว้เนาะ <laughs> อ่า นี่เลยปลาหมึกนะคะ เราก็หาได้แค่นี้แหละทุกคน เป็นปลาหมึกแช่แข็งตามซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาเนาะ แล้วก็เอาเขามาล้างทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์ขาวนะคะ ก็เป็นส่วนผสมหนึ่งในเมนูนี้นะ อ่า นี่เลย ฟิลิกก็ทำการสับนะคะ สับละเอียดเลยเนาะ หอมหัวใหญ่หั่นแล้วก็สับนี่เลย เราอยากได้ปลาหมึกตามภาพมากเลยค่ะทุกคน แต่หาไม่ได้จริงๆเนาะ ก็เอาตามที่มีนั่นแหละ นี่เลยนะคะ ฟิลิกหั่นหอมหัวใหญ่ไป แล้วแพรก็แวะมาต้มเส้นสปาเกตตี้สีดำนะคะ เป็นสปาเกตตี้ของตัวหมึกจากปลาหมึกอะค่ะ อืม มันก็จะมีความเค็มเนาะ ตามเมนูอาหารนะคะ ตาม recipe เขาก็บอกว่าใส่เกลือเยอะๆ แพรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แพรก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะทุกคน ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นี่เลย สับได้ละเอียดมากเลย ดูดิ <laughs> สับไปหั่นไป น้ำตาไหลไปนะคะทุกคน <laughs> เอ็นดู เอ็นดูความเช็ดน้ำตา เราก็บอกว่ามือเธอเปื้อนแล้วยังเอาไปเช็ด แต่นางก็แบบ อืม ไม่เอา ไม่สนนะคะ เช็ดเหมือนเดิม นี่เลยเครื่อง เครื่องล้างจานนะคะ ก็เสร็จพอดีเนาะ แล้วก็เก็บภาชนะออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานอาหารเย็นเสร็จเนี่ย เราก็จะได้เอาภาชนะรอบใหม่เนี่ยใส่เข้าไปได้นะคะ จะได้ไม่วุ่นวายตอนกินอาหารเสร็จเนาะ นี่เลย ก็จะเป็นภาพที่ทุกเย็นนะคะ เราก็จะทำแบบนี้แหละค่ะทุกคน อ่ะ มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วนะคะ น้ำมันมะกอก สามช้อนโต๊ะค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย มีดมอีก อ่า แล้วเส้นก็สุกพอดีเนาะ แพลก็เลยยกไปเทน้ำ แล้วก็ให้ฟิลิกเปลี่ยนมาใช้เตาที่ใหญ่ขึ้นนะ นี่เลย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เทปลาหมึกที่เราล้างไว้ลงไปนะคะ ผัดผัดผัดให้เขาสุกเลย นี่ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกปลาหมึกอันเนี้ย อืม ผัดผัดไป สักสองนาทีนะคะ ก็ใส่หอมหัวใหญ่สับลงไป ผัดให้เขาแบบใสเลยค่ะ ถ้าหอมหัวใหญ่เนี่ยผัดใสแล้วเนี่ย ก็จะมีความหวานออกมานะ ทุกคน นี่เลยได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ไวน์ขาวลงไปค่ะ แล้วก็ ต้มให้เขาแบบแอลกอฮอล์ระเหยเนาะหนึ่งนาที จากนั้นก็ใส่ เส้นสปาเกตตี้สีดำของเราลงไปนะคะ นำไปคลุกๆกับตัวซอสเลย นี่เลย แล้วก็เพิ่มพริกไทยนะคะ ลงไปเพื่อความหอม แต่แพรแปลกใจมากเลยค่ะ มีเอ่อเครื่องปรุงไม่กี่อย่างเองทุกคน แปลกมาก นี่เลยค่ะ คือตัวเส้นก็จะดูน้อยไปนะคะ แพรก็เลยเตรียม ของกินเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ก็เป็นถาดชีสเนาะ แล้วก็เป็น จานเมลอนค่ะ นี่เลย แล้วก็จะทำการหั่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือพ่อปู่แม่ย่าชอบกินมากเลยค่ะ นี่ แล้วแพรก็จะเอาตัว แพรไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกอะไร แต่ที่นี่นะคะ ภาษาเยอรมันเรียกว่าชิงเก้นค่ะ แพรก็จะใส่ลงไปเลย มันจะเป็นเนื้อหมักเกลือนะคะ ที่เขาหั่นเป็นชิ้นบางๆเนาะ แล้วก็จะเอามาโปะใส่เมลอน แล้วก็กินด้วยกัน คือมันก็เข้ากันนะคะทุกคน อร่อยดี อันนี้แพรก็ชอบเนาะ นี่เลย สองอย่างเพิ่มนะคะ วันนี้เราก็กินสามคนนะคะ เพราะว่าแม่ย่าเนี่ย มีนัดกับเพื่อนสาววันฮาโลวีนเนาะ ก็ไป แอล แอล กันข้างนอกนะคะ พวกเราก็เลยกินกันสามคน อืม นี่เลย ถึงขั้นตอนจัดจานแล้วค่ะ นี่เลย พยายาม ทำให้ออกมาสวยๆเหมือนในภาพนะคะ เหมือนในหนังสือ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงทุกคน นี่เลย ปลาหมึกก็ไปคนละสองตัว นี่ ฟิลิกก็ใส่ไข่คาเวียร์นะคะ ลงไป นี่ ชึบชึบ นี่เลย ให้มันดูสวยงาม แล้วแพลคิดว่ามันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่อะค่ะ แพลก็เลยลองหั่นเมลอนใส่ลงไปด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่เมลอน เลมอนค่ะ นี่เลย เลมอนสีเหลืองๆเนี่ย เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใบไอเนี่ย ใบบาซิลิกุมนะคะ ใส่ลงไปให้มันดูสวยงาม นี่เลยหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ก็ใช้ได้อยู่เนาะ เออ มา ประจำที่ค่ะ วันนี้กินสามคน นี่ เริ่มเลย แพลก็ก่อนจะกินนะคะ เราก็จะบีบตัวเลมอนนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปเนาะทุกคนนี่แบบนี้เลย แล้วก็ทำการชิมค่ะ คือแพลก็ชิมแล้วมันไม่ได้มีรสชาติที่แบบพิเศษอะไรอะทุกคนเนาะ มันก็มีแค่เกลืออะไรล่ะ พริกไทยความหอมแค่นั้น แพลก็เลยไปหยิบพริกป่นมาใส่นะคะ แล้วก็คลุกๆ นี่ คือมันรสชาติมันนั่นแหละ มันไม่ว้าวเท่าไหร่อะทุกคนก็พยายามปรุงเพิ่มนะคะ แต่ก็ได้อยู่ นี่แพลก็ใส่ไข่ปลาเข้าไปเพิ่มนะคะ เพิ่มความนัว เออ ดีที่เราซื้อมาสองกระปุก อืม เราก็เลยใส่ได้เข้าไปจุกๆตามที่เราต้องการเลย นี่เลยค่ะทุกคน น่ากินมาก ไปแล้ว